สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับนี่เลยนะครับ ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ สภาพป้ายแดงใหม่เพียงแค่ 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น และเป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลย เป็นรุ่นท็อปสุดด้วยนะครับ มีหลังคาซันรูฟนะครับ เป็นสีสุดพิเศษสีขาวสไลด์นั่นเอง และไม่ต้องง้อนะครับ สายชาร์จหรือแย่งสายชาร์จกันอีกต่อไปเลยนะครับ เพราะคันนี้ประหยัดน้ำมันไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับจะเป็นนะครับเครื่องยนต์นะครับเบนซินบวกไฮบริดนั่นเองนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ 20-23 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ อันนี้เรามีการนะครับทดลองขับนะครับใช้จริงกันแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ และใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่า 2 ระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ และจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับโหประหยัดน้ำมันมากๆ และรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ตัวรถ 3 ปีหรือแสนโลนะครับ และระบบไฮบริดนะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ รับประกัน 10 ปี ไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ น่าใช้มากๆ และราคาก็ลดลงจากป้ายแดงนะครับ และเป็นรถโฉมใหม่ด้วยนะครับโห เทียบเท่าป้ายแดงเลยนะครับ ราคาก็สุดพิเศษจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ นี่ต้องติดตามเลยนะครับ กับคันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับ Honda HR-V นะครับ เป็นตัว eHEV นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินบวกไฮบริดนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด 1.5 นะครับ เป็นตัว RS นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้มาในปี 2023 เลยนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว ไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้น เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และรถก็ยังอยู่ในประกันศูนย์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ราคาสุดพิเศษวันนี้เหลือเพียง 959,000 บาทเท่านั้น แต่สำหรับราคานี้ยังพิเศษไปอีกนะครับสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อรถกับทางร้านไลออนคาร์ของเรา หรือจองคันนี้นะครับ เราให้ส่วนลดสุดพิเศษทันทีสูงสุดมูลค่า 30,000 บาทไปเลยนะครับ เหลือเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์ซื้อสดไม่บวก VAT ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผ่อนเพียง 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดไปเลย 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79%เท่านั้น ของแถมจัดเต็มเช่นเคย ฟรีค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการนะครับ น้ำมันเต็มถังกล้องหน้า 1 เครื่อง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศให้อีก 1 ปีเต็มด้วยนะครับ ซื้อได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับถึงบ้านหรือที่ทำงานเลยนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้ว ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจะส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับนี่รถสวยคุณภาพดีต้องไลออนคาร์เท่านั้นนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ พามารีวิวนะครับ กันอย่างละเอียดเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ภายในภายนอกนะครับ ห้องเครื่องต่างๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้ามาเลยนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ และโฉมนี้ต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาได้สวยมากๆนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะครับนี่กระจังหน้านะครับ รูปแบบใหม่นะครับโลโก้ Honda นะครับเขาจะมีแถบในส่วนของสีฟ้าๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ตัวไฮบริดนั่นเองนะครับและคันนี้เขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับจะได้ชุดแต่ง RS นะครับรอบคันเลยนะครับทั้งภายในภายนอกนะครับกันชนด้านหน้านะครับที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าออโต้นะครับ Full LED เลยนะครับเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับมาพร้อมด้วยไฟสูงแบบออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้คิ้วล้อซุ้มล้อนะครับตามสไตล์ RS นั่นเองนะครับสีดำสวยๆนะครับมาพร้อมด้วยล้อแม็กนะครับอัลลอยขอบ 18 เป็นแม็กสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับภายในนะครับซุ้มล้อนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมเป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับสีเดิมๆทุกชิ้นนะครับไม่เคยมีการสาดสีหรือเก็บสีเลยนะครับสำหรับคันนี้กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวตัวรถนะครับไฟเลี้ยวเป็น LED ตรงนี้นะครับนี่และเขายังเป็นในส่วนของพับออโต้นั่นเองนะครับเพียงเราแค่สอดมือนะครับนี่เขาจะกางเองอัตโนมัติเลยนะครับมีในส่วนของHonda Lane Watch นะครับหรือจุดเตือนจุดอับสายตาเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับนี่เขายังมีภาพตรงนี้นะครับแสดงที่หน้าจอด้านในนั่นเองนะครับมือจับต่างๆนะครับเป็น Smart Entry Keyless นั่นเองนะครับเพียงแค่กุญแจนะครับอยู่ในระยะนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถกดล็อกรถนะครับนี่ตรงนี้นะครับหรือปลดล็อกนะครับ กระจกเขาก็จะพับเลยนะครับหรือปลดล็อกเราแค่สอดมือแค่นี้นี่โหเป็นกุญแจอัจฉริยะสะดวกสบายนะครับเป็นรุ่น push start ด้วยนะครับนี่ดีไซน์ด้านท้ายนะครับสวยๆนะครับเป็นรุ่นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อด้วยนะครับไฟท้าย LED เต็มระบบเลยสวยๆนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับนี่เขาจะวิ่งยาวเลยนะครับและเขายังมีในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยฝาท้ายคันนี้นะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับเราสามารถสั่งการนะครับได้หลากหลายรูปแบบเลยเปิดจากฝาท้ายนะครับเปิดจากรีโมทเปิดจากด้านในและอีกหนึ่งสิ่งนะครับนี่เราสามารถใช้เท้าเตะนะครับเป็น kick sensor ก็ได้นะครับนี่เพียงแค่กุญแจอยู่ในระยะนะครับเราสามารถใช้เท้าแตะนะครับปิดเปิดการทำงานได้เลยนะครับภายในนะครับใหม่จริงนะครับวันนี้กลิ่นใหม่เตะจมูกเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตะเข็บด้ายสีแดงเป็นเอกลักษณ์ของตัว RS นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้มีถาดกันรอยกันสัมภาระมาให้ครบถ้วนเลยนะครับและสำหรับโครงสร้างต่างๆนะครับของตัวรถนะครับบอดี้ด้านหลังนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับรอบคันนะครับไม่มีขันไม่มีงัดแงะไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับตะเข็บเดินตรงไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูนะครับกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับและนี่นะครับเขายังมีในส่วนของถาดนะครับกันสัมภาระนะครับหรือพรางสายตานั่นเองนะครับเวลาเราใส่สัมภาระต่างๆนะครับเขาจะปิดบังสายตานะครับนี่ และเบาะตรงนี้นะครับเขาก็สามารถพับนะครับให้เรียบเนียนไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระให้โหต้องบอกว่าเรียบเนียนมากๆนะครับสามารถเอาปิกนิกมาปูนอนได้เลยนะครับและเวลาปิดนะครับนี่ เขาเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองหรือจะใช้เท้าแตะ ปิดก็ได้นะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับ ภายในใหม่มากๆนะครับกลิ่นใหม่นี้โอ้โหหอมมากๆนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมด้วยกุญแจนะครับ เป็นกุญแจ keyless กุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น push start นั่นเองนะครับ คู่มือ book service กุญแจสำรองมีให้ครบเลยเหยียบเบรกกด push start เงียบมากนะครับ นี่เราสังเกตจากเข็ม ไมล์แค่นั้นเองนะครับ เพราะเสียงเครื่องคือไม่ได้ยินเลยนะครับ เพราะเงียบมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้เริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ เขาจะเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ และยังได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับ ปรับได้สูงสุดถึง 8 ทิศทางเลยนะครับ แผงประตูเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสีโทนดำนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติกสีโทนดำสวยๆ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับคราบกาวหรือรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่ช่องแอร์ต่างๆ ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ใหม่สวยๆแบบนี้เลย ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ สวยงามมากๆนะครับ และในส่วนของหน้าจอนะครับ นี่เขาจะเป็นหน้าจอ touch screen มาจากโรงงานเลยออปชันนะครับ media นะครับ รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ และเวลาเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยแน่นอนมีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยมีให้ครบเลยนะครับ และยังมีในส่วนของ Honda Lane Watch เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เขาจะมีภาพในส่วนของกล้องที่มุมกระจกฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับ ช่วยในการขับขี่ของเราดีมากๆเลยนะครับ ระบบแอร์เขาก็จะเป็นในส่วนของแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะครับ นี่โหเลือกเป็นโหมดออโต้ก็ได้นะครับนี่เลือกพัดลมความแรงลมอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ และนี่นะครับเขายังมีในส่วนของ Wireless Charger นะครับ หรือระบบชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ เพียงแค่เราโทรศัพท์วางนะครับ ไม่ต้องเสียบสายชาร์จเลยนะครับ เขาก็จะชาร์จเองอัตโนมัติเลยนะครับ นี่สะดวกสบายมากๆนี่ขึ้นชาร์จแล้วนะครับในกล้องเห็นไหม และนี่นะครับในส่วนของเกียร์นะครับเขาก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ออโต้ด้วยนะครับนี่และยังมีในส่วนของฟังก์ชันนะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ต โหมดปกตินะครับ หรือจะเป็น Econ Mode หรือโหมดการขับขี่แบบประหยัดมีให้ครบ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบถ้วนเลย และนี่นะครับจะเป็นหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นดิจิตอลสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และเลขไมล์เพียง 30,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ และนี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ เฉลี่ยใน 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ อันนี้เราใช้จริงนะครับ ทดลองขับทดลองใช้กันมาแล้วนะครับ ว่า อัตราการสิ้นเปลืองที่ใช้ได้จริงเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดง มาพร้อมด้วยโลโก้ Honda และ Airbag ตรงนี้นะครับ เป็น 3 ก้านทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดนะครับ ดูฟังก์ชันต่างๆของตัวรถนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะครับ และด้านขวามือนะครับ จะเป็นในส่วนของเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control หรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับของเรานะครับดีมากๆเลยนะครับ มีเตือนออกนอกเลนต่างๆนะครับ เกียร์ Paddle Shift มีให้ครบเลยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้และเป็นรุ่น push start นั่นเองนะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับสั่งการฝาท้ายนะครับ หรือเปิดปิดฝาท้ายนะครับ จากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ มีปุ่มควบคุมการลื่นไถลต่างๆ ฟังก์ชันครบเลยนะครับ และนี่นะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสมุดคู่มือนะครับ book service คู่มือการใช้งานตัวรถสำหรับคันนี้นะครับนี่ กระทัดรัดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คู่มือการใช้งานหน้าจอนะครับ และนี่นะครับสำหรับ Honda นะครับเขาจะเป็นสมุดรับประกันและคู่มือการใช้งานอยู่ในเล่มเดียวกันเลยนะครับ และคันนี้นะครับนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับรถนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับนี่นะครับ และตัวรถนะครับก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับหรือประกันศูนย์นะครับ3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ และประกันนะครับในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปีไม่จำกัดระยะทางเลยนะครับ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวท็อปสุดนี่เลยนะครับ หลังคาแก้วหรือหลังคา panoramic sunroof นะครับ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับเขาจะเป็นฝ้านะครับนี่เราสามารถใช้มือนะครับ เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ และตัวกระจกนะครับเขาจะเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ และไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนนะครับ อันนี้ผมทดลองขับมาแล้วนะครับอยู่กลางแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ เที่ยงวันนะครับ ไม่ร้อนแน่นอนนะครับ นี่เขาเป็นในส่วนของดีไซน์เป็นฝ้าเพดานนะครับกันร้อนอย่างดีเลยนะครับ และนี่นะครับจะเป็นห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เบาะใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่นี้เตะจมูกมากๆเลยนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับเลยนะครับคันนี้นะครับไม่มีย่นเลยนะครับเบาะใหม่จริงๆนะครับ และยังมีในส่วนของตัวติดตั้งคาร์ซีทนะครับ ISOFIX ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ และตรงกลางมีที่พักแขนพร้อมช่องวางแก้วน้ำมีให้ครบเลยนะครับนี่และยังมีในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับ2ช่องนะครับสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองนะครับ และยังมีในส่วนของUSB สำหรับชาร์จแบตอีก 2 ช่องนั่นเองนะครับ และในส่วนของหลังคาสลูปนะครับ ด้านหลังก็สามารถเปิดได้อีก 1 จุดนะครับสำหรับหลังคาสลูปนะครับนี่แต่ในตัวกระจกเขาจะเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับ เปิดได้แค่ฝ้าเพดานแค่นั้นเองนะครับ และเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ และเครื่องยนต์กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับของตัวรถคันนี้นะครับ body เดิมๆเลยนะครับนี่น็อตสองฝั่งซ้ายขวาไม่มีขันไม่มีขยับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับรูกลมๆเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่กลมกิ๊กเลยนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับแผ่นมอกต่างๆ อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับเบ้าโช้คสองฝั่งซ้ายขวานะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับมีเล่มโอนได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับและเครื่องยนต์เงียบมากๆ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ สังเกตได้เลยว่าเครื่องยนต์นะครับเสียงเครื่องยนต์ต่างๆ เงียบมากๆนะครับไม่มีรอยรั่วซึมหรือของเหลวแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับใหม่จริงๆนะครับเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเพราะเป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับคันนี้นะครับและเวลาปิดนะครับง่ายนิดเดียวนะครับ น้ำหนักเบามากนะครับแค่นี้เลยนะครับปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเป็นรถครอบครัวนะครับเป็นรถอเนกประสงค์เป็น SUV นะครับ5ที่นั่งแบบนี้นะครับที่อัตราการคล่องตัวนะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับถือว่าน่าใช้นะครับมากๆเลยนะครับและเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Honda HR-V คันนี้นะครับและปี 2023 ด้วยนะครับและเป็นสภาพป้ายแดงเลยนะครับไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยแถมได้ราคาที่ลดลงนะครับจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับและวันนี้นะครับเราก็จัดโปรนะครับให้ราคาก็สุดพิเศษนะครับจองวันนี้เหลือเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ซื้อทนไหวเหรอนะครับกับโปรโมชั่นของแถมจัดเต็มแบบนี้นะครับและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับว่าใหม่จริงไหมนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ2นะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่บนถนนนะครับบางบัวทองนะครับติดกับโลตัสบางกรวยไซน้อยนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับหาง่ายมากๆเลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมานะครับที่สนใจคันนี้นะครับทำยังไงง่ายมากๆเลยนะครับเพียงลูกค้านะครับติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube Line นะครับหรือ TikTok หรือจะโทรเข้ามานะครับเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับสะดวกสบายง่ายๆเลยนะครับและเราก็มีไฟแนนซ์บริการถึงบ้านหรือที่ทำงานซื้อได้ทุกจังหวัดซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับและใครที่กำลังมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจะเต็มต้องที่นี่เท่านั้น